สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ สวัสดียามเช้าๆ ครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ พบกับผม ธนพัฒน์ ชองรำ กับช่อง tanaphat channel ครับ เช้านี้วันสิ้นปีครับ 31 ธันวา 2565 ครับ พรุ่งนี้ก็จะขึ้นศักราชใหม่ 2566 นะครับ เข้าไร่เข้าสวนนะครับ ก็เป็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่การทำการเกษตรนะครับ มีเวลาก็เข้าไร่เข้าสวนนะครับ คุณผู้ชมครับ จะผ่านไปอีกแล้วนะครับ อีก 1 ปีนะครับ 2565 เข้าสู่ 2566 นะครับ ได้กลับมาบ้านก็เข้าไร่เข้าสวนเกษตรพอเพียงนะครับ ได้เห็นน้องๆ พี่ๆ กลับมาจากกรุงเทพฯ บางคนก็ขนข้าวขนของมาเต็มรถเต็มเรือ บางคนก็บอกพอแล้ว กทม. อยู่มาหลายปีแล้ว กลับมาทำการเกษตรอยู่ที่บ้านดีกว่านะครับ กลับมาลุยไร่ลุยสวน อยู่กับพ่อกับแม่ อยู่กับลูกกับเมียดีกว่านะครับ ได้คุยกับน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ หลายคนหลายท่านนะครับ บางคนก็ขอเกษียณราชการแล้วค่อยมาทำการเกษตรนะครับ ความสุขนะครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันครับ พี่น้องที่รักทุกท่านครับ ความสุขนะครับในการทำงาน ความสุขในการอยู่กับเพื่อนกับพี่กับน้อง ความสุขอยู่กับแฟน ความสุขในการเข้าไร่เข้าสวนเข้าเกษตรนะครับ ฉะนั้นครับ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนของชีวิตของคนเรามนุษย์ทุกคนนะครับ บางคนก็ประสบความสำเร็จในเรื่องการทำการเกษตรนะครับ บางคนก็ประสบความสำเร็จในการทำงานแต่ละปีแต่ละวันนะครับ ฉะนั้นครับ ในโลกใบนี้ครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ไม่มีอะไรที่แน่นอนยั่งยืนจีรังเสมอไปนะครับ การทำการเกษตรก็เช่นเดียวกัน ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับ เกษตรกรเจอปัญหาเยอะมากครับ ฝนตก น้ำท่วม ภัยแล้งนะครับ ต้นทุนในการใช้ชีวิต ต้นทุนในการทำการเกษตร ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมา ดอกเบี้ย ธ.ก.ส. ขายวัวขายควายมานะครับ ทุกอย่างเป็นการลงทุนทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะมากจะน้อยก็ต้องลงทุนนะครับ ฉะนั้นครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ การทำการเกษตรไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยาก นะครับ น้องๆที่อยากมาทำการเกษตรหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ถือว่าดีครับ เราจะบริหารการจัดการในระหว่างทำการเกษตร ควบคู่กับงานประจำไปเช่นไร โดยที่ไม่เสียงานประจำ นะครับเพราะอะไรครับขับรถเรายังต้องมียางอะไหล่ นะครับฉะนั้นเรา การทำการเกษตรก็ต้องมีก๊อก2ก๊อก3วางแผนเผื่อชีวิต ตาม step 1ทำงานประจำ2ทำการเกษตรควบคู่กันไป นะครับไม่ต้องมาเหนื่อยมากมาลงทุนทีเดียวตอนอายุ60กว่าตอนเกษียณมานะครับชีวิตคือการวางแผนครับ วางแผนจะอะไรที่จะได้ควบคู่ ไปกับ งานประจำ นะครับ ถ้าออกมาจากงานประจำแล้วเราก็ยังมีสวนเกษตรยังมีที่มีทางให้เราได้ทำ นะครับมีเงินมาตัวนี้อย่างนี้ก๊อก2ก๊อก3ต่างๆ นะครับชีวิตมันต้องมี การวางแผนพอสมควร นะครับ ไม่งั้นถ้าเรามีแผนแผนเดียวบางทีถ้าแผนหนึ่งล้มเหลวแล้วแผนสอง ไม่มีรองรับเนี่ยก็จะลำบากนะครับคุณผู้ชมครับทำการเกษตรก็เหมือนกัน ต้องผสมผสาน นะครับ ปลูกทุเรียนราคาดี นะอีก10 ปีราคาอาจจะลง นะในแปลงก็มี ผักอย่างอื่นผลไม้อย่างอื่นมีเงาะมีลำไยผสมผสานเศรษฐกิจพอเพียง นะครับต้น ปีขายอะไรได้ราคาดี นะกลางปีขายอะไรได้ราคาดี ต่างๆมีพริกมีผักผสมผสานกันไปในเรื่องของ demand supply ราคามันก็จะได้ balance นะครับราคามันก็จะคงที่ต่างๆ แต่ถ้าเราปลูกอย่างเดียว นะครับราคาตกก็ตกแล้วก็ตกเลย นะครับไม่มีอย่างอื่นมาถัวกันอย่างเช่นตอนนี้พริกแพง แต่ พืชอย่างอื่นถูก นะหอมกระเทียมถูกต่างๆเราก็ต้อง มีความหลากหลายผสมผสาน นะใช้ skill ใช้ทักษะโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่มาทำการเกษตร นะครับใช้เทคโนโลยีใช้ระบบออนไลน์ นะครับในการสื่อสารในการสืบค้นหาข้อมูล นะครับจงเรียนเพื่อรู้ นะครับจงดูเพื่อจำ นะครับและจงทำเพื่อความชำนาญ นะครับไม่มีใครเก่งมาแต่เกิดครับลองผิดลองถูกเหมือนต้นทุเรียนต้นนี้ นะครับ นะฮะ แมลงมากินมั่งนะครับกว่าจะเติบโตมาได้เนี่ย2 ปีกว่าเนี่ยโอ้เกือบ3 ปีแล้วไม่ธรรมดา ยากครับ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับคุณผู้ชมในโลกใบนี้ เราก็ต้องต่อสู้กันไป นะครับจงเรียนเพื่อรู้จงดูเพื่อจำจงทำเพื่อความชำนาญ นะครับชีวิตคนเราก็มีขึ้นมีลง นะครับคุณผู้ชมครับมีขึ้นมีลง นะครับ คำว่าขึ้นลงเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบบางคนก็จะคิดเยอะ ลูกพี่มีขึ้นมีลงก็ใช่อยู่นะครับ ขึ้นอีกแบบหนึ่ง แต่ขึ้นในชีวิตประจำวันนะครับ คุณผู้ชมนะฮะ บางคนก็เคยรวยแล้วก็มาจน บางคนเคยจนแล้วก็ไปรวยนะครับ บางคนก็ถูกหวยรวยเบอร์ต่างๆ ในจุดนี้นะครับ ความสุขของเราไม่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นการทำเกษตรก็เช่นกันนะครับ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะครับ เวลาเรามีเงินมีทอง หรือเวลาเรามีความทุกข์นะครับ ต่างๆ คุณผู้ชมครับนะ ก็บอกว่าเวลามีความทุกข์นะครับ จงเรียนรู้ที่จะอยู่กับความทุกข์นะครับ เวลามีความสุขนะครับ ต้องใช้ความสุขอย่างระมัดระวังนะครับ คุณผู้ชมครับ เวลามีทุกข์เรียนรู้ที่จะอยู่กับความเป็นทุกข์ บริหารจัดการนะครับ อดทน เรียนรู้อยู่กับปัญหานะครับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับ แต่เวลาเรามีความสุขนะ ก็ใช้ความสุขอย่างระมัดระวังนะครับ อย่าประมาทในชีวิตประจำวันนะครับ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะครับ คุณผู้ชม ก็ฝากนะครับ ฝากคุณผู้ชม ขอบคุณคุณผู้ชมที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่อง tanaphat channel นะครับ ในการทำการเกษตรนะ เกษตรพอเพียงนะฮะ ช่วงนี้ก็จะเน้นเรื่องเกษตรเป็นหลักนะครับ อาจจะมีสอดแทรกมาบ้างเมื่อสักครู่ ก็มีคำคมผสมผสานกันไปนะครับ คุณผู้ชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ หิวข้าวแล้ว ไปหากินข้าวจักหน่อยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ